ก็โอเคครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องMONเฮฮาวันนี้เราจะมาเปิดตัวรถแมคโครเจาะเสาเข็มกัน นี่นะครับ เจาะเสาเข็ม เขายังไม่ให้ท่ออันนี้ผมไม่ดูนะเพราะว่าน้องทำให้ ยังไม่รู้ว่าเจาะกี่เมตรแล้วเดี๋ยวลืม ท่อ ตอนนั้นจะยืมเดี๋ยวเปิดตัวอีกตอน6 โมงนะครับเป็นท่อแล้วก็หัวเจาะ ตรงท่อติดนั้นเนี่ย3 เมตร กว่าอาจจะไม่เหมือนมากนะทุกคน เป็นรถเจาะเสาเข็ม EP 2นะครับ นี่ เฮ้ย น่าจะเป็นงานแต่ละงานงั้นตอนนี้มีงานใหม่ด้วย งานอันนี้ผมจะลงวันที่ วันจันทร์วันอังคารเนี่ยเป็นงานใหม่งานทำถนน ทำถนนนะครับ งานวันใหม่ถนนแต่ยังไม่บอกที่ไหน เป็นถนนรถที่ใช้ก็จะมีรถคันนี้ด้วยมีคันนี้ รถเจาะเสาเข็ม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันตอน6 โมงนะครับบ๊ายบาย